สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะลิสัญญากับตัวเองแล้วว่าช่วงนี้นะคะลิจะทำช่อง YouTube ของลิลลี่นะคะ ก็คือหมอดูลิลลี่พอตเตอร์มีเรื่องจะเล่าค่ะ ซึ่งการเล่าเรื่องของลี่นั้นจะเป็นการเล่าเรื่องอะไร เล่าเรื่อง เกี่ยวกับการเงินไหม เกี่ยวกับโชคลาภหรือเปล่า เกี่ยวกับความรักหรือเปล่า ไม่รู้เลย แล้วแต่ แล้วแต่วัน แล้วแต่ใจลิลลี่จะอ่านไพ่ไปนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะเป็น random เนาะเป็น random ละกัน เกี่ยวกับความรักสั้นๆนะคะ ไม่นานมากนะคะ แป๊บๆเนาะแป๊บๆ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่กันค่ะว่า วันนี้นะคะ random ดวงความรักของคุณนะคะ ที่ บังเอิญบังเอิญบังเอิญผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ย แวะมาก่อนแวะมาก่อนมาฟังก่อนว่า เรื่องราวของคุณนั้นเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์ความรักของคุณ อาจจะตรงก็ได้หรือไม่ตรงเลยก็ได้ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่หมู่บ้านคเนชานะคะ มาเป็นสำรับหลักแล้วก็สำรับของไพ่ คาชานันนะคะ Oracle อะค่ะ เสริมอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลยค่ะว่า สถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยเป็นยังไง เอาในอดีตก่อนนะคะ ในอดีตคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนเรื่องเยอะเรื่องมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่เอ่อ จริงๆที่บ้านเขาเนี่ยอาจจะแบบมีฐานะเนาะมีฐานะแล้วก็เอ่อเป็น เป็นคนที่ ถ้าถามว่า ในเรื่องของความรู้สึกอะจะคิดเรื่องเงินก่อนเสมอนะคะเป็นคนให้ความให้ค่าเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากกว่าความรักนะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยขึ้นเก้าดาบขึ้นมา เนาะให้ความสุขกับในเรื่องของ วัตถุสิ่งของมากกว่าส่วนตัวคุณล่ะ ตัวคุณเองอะเวลารักใครอะมันจะเป็นคนความรักที่แบบว่า แกฉันรักทุกอย่างที่มันเป็นแบบ ทุกบริบทของความรักอะความรักมีอะไรบ้างอะเออเป็นความเป็นห่วงเป็นใยมีความที่แบบ เอ้ยดูแลสุขภาพร่างกายเขาไหมเธอเป็นยังไงกินข้าวยังหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นภาพรวมที่แบบเราแบบเป็นห่วงเขาทุกอย่างอะค่ะทุกคนทุกเรื่องทุกราวเลยอะเออเราค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบทุ่มเทกับความรักมากๆนะเออนะคะอันนี้คือ part ของในอดีตที่ผ่านมา คราวนี้เรามาดูในเรื่องของ part ปัจจุบันมั่ง ปัจจุบันขณะเนี่ย คุณเป็นยังไง คุณเป็นยังไงคะ ไหนเล่าสิ คุณเป็นยังไงขอดูหน่อยสิ อ๋ออืม ปัจจุบันคุณเริ่มที่จะปล่อยวางและเพิกเฉยแล้วอะเพราะว่า เอาจริงๆนะมีคิดบ้าง ไม่ใช่ว่าไม่คิด เพราะไพ่เก้าเก้าดาบก็ยังขึ้นมาอยู่นะคะ แต่ไพ่ Judgment เนี่ยขึ้นมาคือประมาณว่าปล่อยไปเถอะคือขอให้มันเป็นตามของกฎแห่งกรรมแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย คือถ้ารู้สึกว่า อืม ความเป็นห่วงของฉันเนี่ย มันทำให้เธอแบบ แบบมันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นน่ะ ช่างมาเถอะเออ ฉันก็ฉันก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันน่ะ อ้าว คุณงอนเขาหรือเปล่า คุณงอนเขาหรือเปล่า ใช่ไหม พอไพ่ห้าดาบขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะคะ คุณเลือกที่จะออกเลยนะคะ จริงๆคือแคร์แคร์หรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแคร์แหละ ไม่งั้นก็ยังไม่มีเก้าเก้าเก้าดาบขึ้นมานะจ๊ะ อืม เออเก้าดาบของคุณขึ้นมานั่นแปลว่าแคร์นะคะ คืออยากจะเป็น เขาเรียกว่า วิธีการเรียกร้องความสนใจ ชนิดหนึ่งของคุณก็ได้ ใช่ไหมขอขยายหน่อย เพราะคุณรู้ไง อืมคุณเก็บมานาน คุณรู้ว่าการที่เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ความสัมพันธ์มันไม่มันไม่ได้พัฒนามากขึ้นไปมากกว่านี้ละ คือมันมันค่อนข้างจอดอะทุกคน เขาไปให้ความสัมพันธ์เรื่องอื่นอะแต่เรื่องเราคือมันแบบว่า มันเป็นรองอะค่ะ มันเป็นรอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเออตัวคุณก็เริ่มที่จะแบบ ไม่ละเหมือนกัน นิ่งๆ นิ่งๆ ใส่เขา นะคะ ต่อมาล่ะ แล้วถ้าถามว่าต่อมาล่ะ ต่อมายังไงต่อ วิธีการอ่านของลี่จะไม่เหมือนคนอื่นนะ แล้วก็วิธีการพูดของลี่ก็จะไม่เหมือนคนอื่น มันก็คือเป็นลี่เนี่ยแหละนะคะ ใครชอบก็กดติดตาม ใครที่ ผ่านเข้ามาเห็น ไม่มีบังเอิญบนโลกใบนี้ <laughs> นะคะ แล้วปัจจุบันล่ะ เอ้ยปัจจุบันไปแล้วใช่ไหมอนาคตล่ะ คุณกับเขา เอาเขาก่อน เขาเริ่มรู้สึกว่าเซนส์รู้เขาเริ่มมาละว่าคุณเริ่มเปลี่ยนไป คุณเริ่มไม่เหมือนเดิม คุณเริ่มไม่ห่วงเขามากละนะคะ แล้วพลังงานคุณล่ะ ขอ ดูหน่อย คุณเริ่มมองทุกอย่างตามความเป็นจริง คุณเริ่มที่จะ ออกห่างแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเอาจริงๆมันไม่ได้มีมือที่สามนะ แต่มัน toxic ในเรื่องของ ความคิดอะความคิดมันไม่ตรงกัน บางคนเนี่ย เรารักกันแต่เราต้องการความรู้สึกของความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน แต่บางคนเนี่ย เขาเขาให้ค่ากับตัวเขาเองมากกว่าสิ่งอื่นสิ่งใด พอเขาเรียกว่าอะไรอะศีลมันไม่เสมอกันเนี่ย มันก็เกิดการแยกจากกัน แยกจากกัน บทสรุปล่ะคะ ขอสามใบจากไพ่ Oracle คาชานัน Oracle ค่ะ ก็คลิปนี้มันจะมาแบบสั้นๆนะคะ ได้ใจความ พอรีบผ่านการถ่ายฝากไว้ด้วย รายการดูดวงก็ได้ดูคลิปก็ได้ด้วย นะคะ มาเป็นชั่วโมงละ <laughs> นะคะ พลังงานก็ เขาสามใบบทสรุปเลยค่ะ เรื่องราวคุณกับเขา อืม เขาคงสามใบไม่ได้ขออีก ขออีกสามใบ ตัวเขาอะค่ะจะกลับมาหาคุณแบบมึนๆงงๆนะ แบบ เอ คือ คือแบบตอนแรกก็คือแบบ ลังเลอยู่ว่าจะกลับมายังไงดี จะหาเรื่องอะไรกลับมา แต่จะเป็นเรื่องที่แบบ กลับมาเรื่องนี้หรอ คุยเรื่องนี้จริงดิ จริงเหรอ จะคุยเรื่องนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ตัวคุณเองอะคือตั้งดาบตั้งระวังไว้แล้วว่าแบบ เธอครั้งนี้ฉันเอาจริง เพราะว่าถ้าสมมติฉันให้อภัยเธออีก เธอก็ต้องกลับมาแบบเหมือนเดิมอีกอ่ะ อืม นะคะ ตัวคุณจะแบบคอยเฝ้าระวัง แต่ไม่ได้แปลว่า ตัดขาดนะ ไม่ใช่นะ ตัวคุณก็ยังให้โอกาสนั่นแหละ แต่ว่าแค่ ไม่เหมือนเดิม ตัวเขาก็จะรู้สึกนะว่าคุณอาจจะไม่เหมือนเดิม มีความแบบ บล็อกจิตบล็อกใจ ซึ่งกันและกันเพราะสองดาบก็ขึ้นมาด้วยนะคะ เนาะ ตัวเขาอะ คือพอเขาไม่มีคุณนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาขาดไปเลยอะ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเลยอะ เออ ซึ่งความเป็นแบบ เขาเนี่ยเขาเป็นเครียดเลยนะ พอเขารู้สึกว่าเขาหันมาเมื่อไหร่เราเป็นของตาย แบบยังไงเลยหันมาเราแบบต้องเจอ แต่พอแบบ อืม เป็นอย่างนี้คือเขาเขาค่อนข้างที่จะเครียดเลย เขาจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะ อืม ก็ดี รู้ตัวก็ดีนะคะ นะ เพราะว่ายังไงเนี่ยขอ อีกหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบ จัดมา เนาะ เขาเห็นว่าคุณแบบเป็นที่สุดในใจเขาแล้ว อืม เนาะ ความรัก ความรักเอ่ยนี้ เฮ้ย ใส่เสื้อสีเดียวกับฉันด้วย <laughs> เราก็เราอะรู้เกเราเก่ง เรารู้ว่าเขาเป็นยังไง เราต้องจัดการเขายังไง แล้วเรา เรารู้คุณค่าของตัวเองค่ะ นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณกลับมาให้ความมีเสน่ห์ให้กับตัวเองนะ เออ ดึงความเก่งของตัวเองออกมา ดึงความ ความที่ ที่มันเป็นตัวเราอะเออ วันแรกที่เขาชอบเรายังไงอะ คุณดึงตรงนั้นกลับออกมา แล้วมันจะดึงดูดให้พลังงานของเขาอะกลับมาหาเรา ยังไงรีบเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แล้วก็ขอให้เจอ ถ้าคลิปนี้เป็นพลังงานที่ตรงกับคุณ แล้วรู้สึกว่าผลลัพธ์มันดีนะคะ บทสรุปมันน่ารักก็น้อมรับคำทำนายนะคะ จากตรงนี้ไป จากตรงนี้ไปด้วย <laughs> ไป ไปนะคะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ